นั่งได้ไหมสี่คนแป๊บเดียวก็ได้
นั่งริมสุดนะเดียวก่อนเดี๋ยวนี่ก็ไปก่อนนะเนาะ
เอาวีวีไปกินด้วยก็ได้นะ
โอ้มันจะกลับมืดเปล่าไปปะล่ะ อยากไปไหมลูก
กลับยากหมายถึงว่ามีรถหรือว่าไง
ไป
มันมืดอยู่แล้วเพราะว่ามัน
มันต้องมืดอยู่แล้ว
มันไม่มีเวลาอั้น
อ๋อจะกินยาวเลยใช่ไหม
ถามหนูไหมว่าถามหนูว่าหนู
กินจน 3 ทุ่มเลย
ไหวไหม
3 ทุ่มจะกลับ
โอ้นั่ง
มันมีสารพัดเป็นร้อยอย่างนะมันไม่มีอั้นเวลาก็นั่งเช่ เดี๋ยวหนูมาวันใหม่ เดี๋ยวแม่รู้ที่อยู่แล้วเดี๋ยวแม่พาไป มันไม่แพงนะเจ้าเนี้ยอยากจะทำเหมือนร้านเนี้ยไอพรไปศึกษาเจ้าของมาหลายรอบแล้วเนี่ยนุช
ร้านนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูซิ
เออไปดูสิ
มันเราจะคุ้มทุนไหมเนี่ย
ถูกมากเลย
แต่ค่าเช่ามันถูก